สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนพฤษภาคมของคนราศีราศีพฤษภของคนราศีพฤษภนะคะก็เราจะพูดว่าราศีเมษของคนราศีพฤษภ พลังงานนี้จะมีผลไปจนถึงประมาณช่วงต้นมิถุนายนนะคะ พลังงานนี้อย่างที่เราบอกค่ะว่าอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าพอเข้าหูบ้างก็ฟังก็ฟังต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็กดข้ามไปได้เลยเนาะ พลังงานนี้ดูได้ทุกคนเลยค่ะ คนโสด คนมีคู่ คนมีแฟน ถ้าพลังงานมันขึ้น พลังงานมันตรง มันก็ออกมานะจ๊ะ แต่ถ้ามันไม่ขึ้น มันไม่ตรง หรือความรู้สึกไม่ใช่ ก็กดออกไปได้เลยนะคะ เรามาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ของคนราศีพฤษภในเดือนนี้เป็นยังไง โห คนราศีพฤษภบางคนยัง move on ไม่ได้เลยแก ยังรู้สึกอะไรอาวรณ์กับอะไรสักอย่างนะคะ อ่า ด้วยอาจจะเป็นความรู้สึกที่มันยังค้างค้างอยู่ในใจ แต่ก็พยายามที่จะเดินออกมานะ พยายามที่จะแบบพาตัวเองออกจากความรู้สึกตรงเนี้ย อืม พยายามพาตัวเองออกจากความรู้สึกตรงนี้ พยายามจะแบบ ไม่เป็นคนงี่เง่าอ่ะ พยายามจะไม่เป็นคนงี่เง่า พยายามที่จะแบบยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้ พยายามแบบก้าวไปข้างหน้า พยายามอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามจะ move on จากอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นความทุกข์ใจ หรืออยากก้าวพาตัวเองก้าวออกมาจาก ความ ลำบากใจอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ในใจอ่ะ เออ บางคนก็ อาจจะเป็นการ พาตัวเองออกมาเจอความสดใส หรือพูดอีกนัยหนึ่งคือถ้าเป็นคนโสดก็คืออยู่ในช่วงที่แบบว่าเลิกหมดอาลัยตายอยากแล้วแบบว่าอยากมาเปิดใจแต่ แอบกังวลนะคะ แอบกังวลบางเรื่องบางราวที่มันยังแบบว่า คือมันไม่ใช่ความกังวลที่แบบกลัวอกหักนะ แต่มันเป็นความกังวลบางอย่างที่ตัวคุณเองอะกลับรู้สึกว่า กลัวว่าถ้า เอ่อ ถ้า ถ้าคุยกับใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุยกับใครแล้วเนี่ย กลัวว่าตัวเองจะไม่เป็นตัวเอง กลัวว่าเขาจะดึงความเป็นตัวตนของตัวเองออกไป กลัวว่าวันหนึ่งถ้าคุยกับใครแล้วคุณจะไม่สามารถสดใสในมุมของตัวเองได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย พูดง่ายๆนะ คือกลัว กลัว กลัวอยู่สองอย่าง คือหนึ่งกลัวเขามาเปลี่ยนแปลงตัวเอง สอง กลัวว่า กลัวใจตัวเองจะยกพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองทั้งหมดให้เขา กลัวเขาจะมาแบบ กลัวทุ่มใจให้เขาเกินน่ะ นึกออกปะ เออ กลัวทุ่มใจให้เขาเกินนะคะ แต่ว่าเชื่อเถอะว่าโชคชะตา พอมันถึงเวลายังไงมันก็ใช่แก ถ้ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ต่อให้คุณฝืนโชคชะตาแค่ไหนโชคชะตาก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ มันถึงเวลาเริ่มใหม่แล้ว ในช่วงเวลานี้อย่ากลัวอะไรขอให้เติมความหวังไว้ให้กับตัวเอง แล้วก็แบบว่าเติมพลังบวกตัวเองให้ตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วเพิ่มความเด็ดเดี่ยวเข้าไปมากกว่านี้ ไม่ต้องกังวลหรือกลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะว่า ณ ตอนเนี้ย คุณควรพาตัวเองอะ ออกมาสู่โลกแห่งความสดใสได้แล้วนะคะ อย่าไปคิดว่าแบบว่า เออ ฟ้าไม่ได้กำหนดใครไว้ให้ฉันหรอก เขากำหนดไว้ให้อยู่ แต่แบบว่าแกก็แค่กังวลน่ะ นึกออกปะ ความกังวลจะหายไปราศีพฤษภเนี่ย เอาจริงๆนะ เป็นราศีที่มีความกังวลอยู่ในตัวเองพอสมควรเลยแหละ คือกังวลนู่นกังวลนี่บางทีไปกังวลแทนคนอื่น บางครั้งอะเรื่องของเรื่องของชาวบ้านเราไม่ต้องไปกังวลแทนเขาก็ได้นะคะ คนราศีพฤษภการที่เขาจะเปิดใจหาคุยกับใครเนี่ยก็คือ ถ้าวันหนึ่งนึกจะไม่เปิดก็คือฉันก็จะไม่เปิดเลยนะคะ จะไม่เปิดเลยอะไรประมาณนั้น แล้วก็คือแบบไปในทางของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพฤษภ พฤษภ แต่ไพ่นี้ พลังงานถ้าไปเทียบเทียบเป็นพลังงานของคนที่มีแฟน มีครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ณ ตอนนี้มีแฟนก็เหมือนไม่มี เหมือนยืนอยู่คนเดียว เหมือนยืนอยู่คนเดียว ชวนแฟนไปเที่ยวแฟนไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย แกนึกออกปะ คือมีแฟนเหมือนไม่มี อืม มีแฟนเหมือนไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย โชคชะตาเนี่ยก็เลยอยากให้คุณเนี่ยเซฟความรู้สึกของตัวเอง อยากให้คุณรู้ว่าความรู้สึกเนี้ยที่คุณมีอ่ะ คุณควรถนอมมันไว้บ้าง ไม่ใช่นึกแต่ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ได้ เออ ไม่ได้นะ การที่อยู่ คือคบใครแล้วอะ ทำ เขาทำให้เรารู้สึกเหงา รู้สึกว่าเหมือนเราเนี่ยเป็นคน เป็นคนมีแฟนที่เหมือนคนโสด ก็ไม่โอเค ก็ไม่โอเค ถ้าตรงไหนเราอยู่แล้วเราไม่มีค่า ดูไม่มีตัวตน เดินออกมา เออ เดินออกมา อย่าอยู่เป็นเงา หรืออย่าอยู่เป็นแบบมาม่าปลากระป๋องให้ใครแบบคิดถึงก็แวะมาหาอะไรอย่างเงี้ย อย่าทำแบบนั้นเลยค่ะ ปล่อยใจสบายๆเนาะ สบายๆนะคะ ปล่อยความสดใส เลิกเป็นคนที่อะไรอาวรณ์ แล้วก็ซีเรียสกังวลกับอะไรที่มันยังมาไม่ถึงได้แล้ว และปล่อยให้ชีวิตมันเป็นไปตามธรรมชาติ จะเป็นอะไรก็ได้ แค่คุณเป็นตัวของตัวเองอะ เราเชื่อว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเราสดใสที่สุด เห็นไหม มันเป็นลักษณะของการ เอ่อ คุณฝันร้ายอยู่ ก็แค่ move on ไงแก move on แล้วกลับมาสดใส ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เออ ฟ้าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ ขอแค่ คุณกล้า กล้าที่จะเดินออกมาจากตรงนั้นน่ะ เดินออกมาจากความเศร้าหมองนะคะ โอ้ย แล้วได้รับสิ่งดีๆแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่า ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องกังวลว่าสิ่ง สิ่ง สิ่งที่เป็นเรา ความเป็นเราอะ คนนั้นจะชอบไหม คนนี้จะชอบไหม อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกังวลเลยค่ะเรื่องเนี้ย ไม่ต้องกังวลจริงๆ เพราะว่าถ้าคนเขาจะรัก เออ ต่อให้นั่งอยู่เฉยๆเขาก็รัก แกเข้าใจปะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่คุณรักตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้พอนะคะ รักตัวเองให้มากๆ เพราะยังไงซะ คนที่รู้คุณค่าในตัวเรามากที่สุดก็คือตัวเราเองเนาะ เออ และที่สำคัญสิ่งที่คุณต้องมีตอนนี้มากๆคือความมั่นใจ ความมั่นใจ ความเด็ดเดี่ยว โอ้ย ความเป็นควีน เห็นไหม ความเป็นควีน ต่างกันป่ะไพ่ข้างบนกับไพ่ข้างล่าง พอจบจากไพ่นี้แล้วลงมาข้างล่างคือต่างกันสิ้นเชิงเลยคือ ขอแค่คุณเป็นตัวของตัวเองและรักตัวเองให้มากพอนั่งสวยๆเป็นควีนอะ ยังไงซะ เสน่ห์ในตัวคุณยังไงมันก็ดึงดูดคนอยู่แล้ว นึกออกป่ะ อันนี้ไม่ได้ยุยงให้ใครเลิกใครนะ แต่ว่าถ้าอยู่ตรงไหนแล้วมันไม่มีความสุข อยู่ตรงไหนแล้วมันต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันอยู่ตรงนี้แล้วฉันมีความสุขไหม ฉันอยู่ตรงนี้แล้วฉันทำให้เธอมีความสุขหรือเปล่า ถ้าที่ตรงไหนที่เราต้องนั่งตั้งคำถามแบบนี้ ที่ตรงนั้นอาจจะไม่ใช่ที่ของเราก็ได้ ที่ของเราคือที่ที่เราสบายใจและที่ที่เราสามารถเป็นตัวของเราเองได้นะคะ ต่อให้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยเขาก็ควรให้เกียรติเรา ในขณะที่เราก็ให้เกียรติเขาเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนั่งอยู่เฉยๆเลยค่ะ นั่งสง่าๆเนาะ แล้วเขาจะมาแน่นอนค่ะ เออ เขาจะมาแน่นอนนะคะ แค่เรา move on เออ แค่คนราศีพฤษภ ถ้าพฤษภคนไหนเป็นคนโสดที่ไม่ไปไหน ไม่ขยับตัวไปไหนเลย อะไรอย่างเงี้ย ลองออกไปข้างนอกดูบ้าง ไปพบไปเจอคนนะ เธอเจอแน่นอนค่ะ เธอสะดุดแน่ เออ เธอสะดุดแน่ ไปคาเฟ่ก็ได้ ไปห้างสรรพสินค้า ไปร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยก็ได้แก ไปที่ไหนก็ได้ มัน มันต้องมีใครสักคนแหละที่มองแกอยู่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีนะคะ คนราศีพฤษภมีเกณฑ์มีคนที่มีลักษณะของการอยู่ทางไกล อาจจะเป็นคนทางไกล ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา หรือคนที่มีอายุต่างกันมากๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีอาจจะเป็นคนไกลอย่างที่เราบอกเนาะ ไกลแค่ไหนเราก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเชื่อเถอะว่าสักวันหนึ่งเขาจะมาใกล้เราแน่นอนนะคะ เร็วๆนี้แหละ เร็วๆนี้นะคะ โอ้ เดอะสตาร์ ความหวังแกมันคือช่วงเวลาแห่งความหวัง ความการฟื้นฟูหัวใจให้กลับมาชุ่มฉ่ำเบิกบานอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วคนราศีพฤษภต้องเลือกแล้วนะว่าจะอยู่แบบหมองเศร้าแบบความกังวลทั้งหลายไว้ แล้วก็หมกตัวเองอยู่อย่างนั้น หรือ หรือจะทำปฏิบัติตนดังไพ่แถวข้างล่างนะคะ คือเป็นคนที่สดใสขึ้นนะคะ แล้วรับความรักจากคนอื่นให้มากๆ รับพลังบวกมา พลังลบรับฟังได้ แต่ไม่ต้องเสพมันเข้าไปในหัวใจ ตอนนี้สิ่งที่คุณทำคือ อยู่นิ่งๆ นั่งแบบสง่าๆ เวลาสดใสก็เป็นคนสดใส ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างมันคือความมั่นใจและคือความมั่นคง แค่คุณมีเสน่ห์อย่างเงี้ย เราเชื่อเถอะว่า แล้วเชื่อเถอะนะว่า วันหนึ่งอะค่ะ ความหวัง ที่คุณหวังไว้ในใจหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นของคุณแล้วสิ่งนั้นน่ะ หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอมาทั้งชีวิต รอมาตลอดชีวิตเนี้ยอยากเจอสิ่งแบบเนี้ย คุณก็มีโอกาสจะได้เจอมัน หรือรักแบบไหนที่คุณรู้สึกสบายใจ คุณมีโอกาสได้เจอมันแน่นอนนะคะ หัวใจที่ห่อเหี่ยวจะได้รับการฟื้นฟู เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คนราศีพฤษภต้องทำในเดือนนี้คือทำตัวเองให้สดใสเบิกบานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมอย่ากังวลจนเกินไป ขอให้มั่นใจไว้คุณ คุณน่ารักที่สุดเลยค่ะ คนราศีพฤษภขอให้โชคดีค่ะ ขอให้เจอคนที่ดี ขอให้เจอรักดีๆนะคะ คนราศีพฤษภสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้ มีเท่านี้วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ